ハッシュタグ好きなんだพิมพ์ข้อความส่งเธอวิไป ความรู้สึกรุ่มร้อนในอกที่ตัวฉันมีอาจชอบเธออยู่นะแต่เธอไม่รู้เลย
คือตอนแรกอะเข้าใจว่าซ้อมทุ่ม เอ้ย ซ้อมถูก ซ้อม3 ทุ่ม เอ้ย ซ้อมทุ่มหนึ่ง แต่ว่าเราก็ลงไปแล้วด้วยซ้ำ แต่จริงๆซ้อม3 ทุ่ม แล้วทีนี้ก็เลยนอน <laughs> เพราะว่าพิลาทิสมาแล้วเมื่อยมาก ก็เลยนอน พอนอนปุ๊บตื่นมาก็ยังไม่ถึงเวลาซ้อมอยู่ดีก็เลยคิดว่าไลฟ์สักนิดโอ้ยมันมัวเหรอร้องเพลงบัวลอยไข่หวานหน่อย คือชอบเพลงบัวลอยไข่หวานมาก แต่ว่าแบบคือสเต็ปเท้ามันยากเกินไปจริงๆ มันไม่สามารถ เต้นได้ คือมันโคตรจะเท่แต่ว่าเราเต้นไม่ได้จริงๆ คือนับถือน้องๆมากที่เต้นได้ มาลองอะไร กลัวมันจะหวานไป ไม่ต้องใส่น้ำตาลแค่เธอก็หวานใจ แค่ได้อยู่ใกล้ๆน้ำตาลไม่ต้องใส่ เห็นเธอที่ไรในใจก็สั่น ทุกที กลัวมันจะหวานเกิน มองตาเธอเมื่อไรในใจก็คิดเพลอ ขอโทษเธอด้วยนะถ้ามันจะหวานเกินหรอ หวานโดยไม่ต้องเติมน้ำตาล I love มาก เพลงดีจัด ใช่ คือนั่งไล่ฟังเพลงใน stage แล้วก็รู้สึกแบบโห เราแบบได้ของดีมามากๆ เราต้องทำโปรโมทอย่างดี หวานเจี๊ยบเลย แน่นอน คือคิดว่าแบบสักวันหนึ่งอยากจะขึ้นให้ได้ แต่ว่าก็ไม่รู้จะมีวันนั้นไหม <laughs> วันที่เราจะเต้นท่านั้นได้มันยากมาก <laughs> นำเพลงเอาดีออกสู่สายตาชาวโลกเหรอ เราอยากทำอยู่แล้ว ก็รอชมนะคะ รอดูกันไป น่าจะสนุก ซื้อ stage รอบสุดท้ายจะเหลือแรงเต้นไหม เหลือ เราต้องทำให้ทุกรอบดีอยู่แล้ว บ้า ใครเขาจะไปไม่เหลือแรงเต้นกัน recap เดินสายคาร่า ก็โอเค สนุกดีเหมือนไปเมา คือรอบนี้แบบปฏิญาณตนกับตัวเองไว้ว่า จะไม่งอแงตอนเดินสาย เพราะปกติอาจจะงอแงตอนเดินสายตลอด ก็ถือว่าทำได้ดี 3 วันนี้ได้นอนหรือยัง คือตื่นเช้าทุกวันเลย เพิ่งจะมีวันนี้ที่ได้ตื่นสาย ผลตอบรับเป็นไงบ้าง After Flirt ใช่ไหม ทุกคนชอบไหมล่ะ ก็มันดีนะ แต่หนูชอบนะ แบบว่ารู้สึกว่ามันมาในจังหวะที่เราค้นพบตัวเองพอดี <laughs> ค้นพบตัวเอง <laughs> ค้นพบตัวเองในมุมนั้นพอดี ก็เป็นเพลงที่ performance แล้วสนุกดี ค้นพบอะไร ค้นพบ การ performance การ performance การ perform
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.